หลังเหตุการณ์ที่ก็อดซิลล่าบุกครั้งนั้นน่ะฉันน่ะคิดว่านายน่ะได้ตายไปแล้วแต่หน่วยข่าวกรองของฉันได้บอกมาว่านายน่ะยังไม่ตาย แถมยังมากบดานที่สถานีอวกาศแห่งนี้อีก ฉันรู้อยู่แล้วนะว่าสักวันนะเราต้องมาสู้กันแบบนี้ ว่าแต่ฉันขอถามอย่างหนึ่งนะนายนะขึ้นมาที่สถานีอวกาศแบบนี้ได้ยังไง เรื่องนั้นช่างมันเถอะน่า เอาวารุโด พลังมันแข็งแกร่งเกินไป V สิบ ฉันพอจะมีแผนอยู่แต่ว่านายคือตัวแปรสำคัญของแผนแผนนี้ ฉันน่ะ ฉันน่ะจะขอฝากความหวังทุกอย่างไว้ด้วยธนูดอกนี้นี่แหละ ที่เหลือนายช่วยจัดการด้วยล่ะไร้สาระ นี่แกคิดจริงๆหรือว่าแค่เอาธนูโง่ๆนั้นไปปักที่เพื่อนของแกแล้วเพื่อนของแกจะเก่งขึ้นนะ ฉันก็อยากจะอธิบายอยู่เหมือนกันแหละนะว่าธนูบ้าเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง แต่จะให้อธิบายกับสิ่งมีชีวิตที่มีสมองแค่ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์อย่างแกฟังแล้วก็มันคงเปล่าประโยชน์สินะเปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นฉันจะแสดงให้แกเห็นเลยดีกว่านะ พลังที่แท้จริงของ The World Over Heaven เดี๋ยวเดี๋ยวโดนธนูปักมันต้องกลายเป็น The World Requiem ไม่ใช่หรือไม่ใช่ Over Heaven นี่แกคิดจริงๆหรือว่าแค่ The World Over Heaven นะจะทำอะไรฉันได้พลังรัฐเพลงหมัดเรือดำน้ำ Over to Heaven ถ้าที่นี่มันที่ไหนกันแน่เนี่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิติที่สร้างโดย The World Over Heaven ในมิติแห่งนี้ฉันจะจัดการแกได้แบบไม่ต้องใช้ Stand ด้วยซ้ำนี่คิดจริงๆหรือว่าจะจัดการฉันโดยที่ไม่มี Stand นะ มันเปล่าประโยชน์ที่จะสู้กับพลังของ The World Over Heaven คุณโดนตัดพลัง The World Over Heaven ออกเนื่องจากมีความโกงเกินไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้ก็ได้เลย
สถานีอวกาศกำลังจะระเบิดตัวเองภายในหนึ่งนาที กรุณาไปที่กระสวยอวกาศที่อยู่ใกล้ที่สุด
โอเคฉันเจอกระสวยอวกาศแล้วฉันเข้าไปแล้วนะ
แกใช่ไหมที่ฆ่าพุทธนะงั้นฉันก็จะฆ่าแกให้ตายตามเขาไปนั่นแหละ
ถอยไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวรีบเข้าได้ไปก่อนเอื้อไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยนายไปก่อนเลยฉันรู้ว่าในเนี้ยมีกระสวยอีกลำหนึ่งแน่นอน เดี๋ยวฉันจัดการหมอนี่เสร็จฉันจะรีบตามนายไปเลย เฮ้ยแต่เดี๋ยวแต่ถ้ามันไม่มีล่ะ หวังว่าในนั้นจะมีสักลำนะที่นายยังอยู่นะ ในเวลาต่อมา ยินดีต้อนรับกลับบ้าน ยินดีด้วยภารกิจสำเร็จแล้ว ว่าแต่ V สิบเอ็ด เนี่ยหายไปไหนนะ หลังจากนั้น เราได้ตรวจสอบทุกกระสวยที่หล่นลงมาจากฟ้า แต่ทว่าไม่มี V สิบเอ็ด อยู่เลย เป็นความจริงที่แม้แต่ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อตัวเองว่า V สิบเอ็ด นะได้ตายไปแล้ว เขาได้ตายเยี่ยงวีรบุรุษ เฮ้ย ใครเขียนบทให้ฉันตายวะเนี่ย เอ้าเฮ้ยยังไม่ตายเหรอวะ
เอาเฮ้ยยังไม่ตายเหรอวะ
ในที่สุดก็ทำคลิปเสร็จสักที นั่นเสียงอะไรนะ ครับจะไปเปิดประตูเดี๋ยวนี้แหละ